สวัสดีครับ คนรักของเล่นทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับการรีวิวของเล่นนะครับสำหรับวันนี้จะเป็นโมเดลของ Marvel Legends ชื่อตัวนี้ก็คือ Apocalypse นะครับ ซึ่งตัว Apocalypse เนี้ยเป็นตัวร้ายในหนังเรื่อง X-Men นะครับ ซึ่งความสามารถของตัว Apocalypse เนี้ยก็คือเป็น mutant ตัวแรกของโลกนะครับ มีพลังในการขยายร่าง ย่อร่าง แล้วก็มีพลังอื่นอีกมากมายนะครับ ถือว่ารวมพลังหลาย ๆ ตัวเอาไว้ในตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ถือว่าเก่งมากเลยนะครับ คราวนี้เราลองมาดูภายรอบกล่องกันดีกว่านะครับ ว่ารอบกล่องเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเขียนว่า X-Men Marvel Apocalypse นะครับ ด้านข้างก็จะเป็นรูปของ Apocalypse นะครับ ทั้งทั้งสองด้านครับ ด้านหลังก็จะไปเป็นข้อมูลของตัว Apocalypse นะครับ ว่ามันมีข้อมูลอะไรแล้วก็มีรูปนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราลองดูข้างในดีกว่านะครับ ว่าภายในกล่องให้อะไรมาบ้าง ไปชมกันเลยนะครับ และนี่นะครับก็คือสิ่งของที่อยู่ภายในกล่องนะครับ เริ่มจากชิ้นแรกเลยนะครับ ชิ้นแรกที่ให้มาก็คือเป็นของส่วนของผ้าคลุมนะครับ ก็คือเป็นพลาสติกเหมือนคล้ายๆ พี วี ซี ครับ ตัวผิวค่อนข้างนุ่มนะครับ บีบได้นะครับ ไม่ได้เป็นเป็นผ้าแข็งๆครับ ก็นุ่มอยู่นะครับ ชิ้นที่สองก็คือมือนะครับ มือจะเป็นแบบกำนะครับ ซึ่งตัวใน figure ก็จะเป็นตัวมือแบหนึ่งอัน แล้วก็มือกำหนึ่งอันนะครับ เขาก็จะให้มือกำอีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่งก็คือหน้าครับ หน้าที่เป็นหัวนะครับ ก็จะเป็นหน้านิ่งๆนะครับสำหรับชิ้นต่อไปก็คือหัวกะโหลกนะครับ ซึ่งหัวกะโหลกเนี้ยลงสีมาได้สวยนะครับ แล้วก็มีร่องรอยการบุบการแตกของกะโหลกนะครับ ก็คือทำมาคล้ายๆกับกะโหลกจริงๆเลยนะครับ น่าจะเป็นกะโหลกของศัตรูนะครับ ที่ Apocalypse ได้ต่อสู้แล้วก็ชนะขึ้นมานะครับ ก็สามารถนำไปใช้ถือในมือได้นะครับ เรามาดูส่วนตัวโมเดลกันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากส่วนหัวกันเลยนะครับ ส่วนหัวก็สามารถหมุนคอได้ครับ ประมาณเท่านี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ได้ประมาณเท่านี้ แล้วลองดูเงยหน้านะครับ เงยหน้า เงยหน้าได้นิดหนึ่งนะครับ แต่ว่าก้มหน้าได้ ก้มหน้าได้ ก็นิดหนึ่งนะครับ ก็ได้ประมาณเท่านี้นะครับ ส่วนหัว ต่อไปเรามาดูส่วนแขนดีกว่านะครับ แขนก็ กางได้นะครับ ประมาณเท่านี้นะครับ ต่อไปเรามาดูตรงส่วนแขนดีกว่านะครับ ว่าส่วนแขนกางได้แค่ไหนบ้าง เริ่มจากลองกางแล้วได้ประมาณเท่านี้นะครับ ต่อไปเรามาลอง หมุนที่ ข้อศอกนะครับ ข้อศอกก็ งอได้ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ข้อมือนะครับ ก็หมุนได้ สามร้อย องศานะครับ บริเวณไหล่ก็หมุนได้นะครับ ข้างก็เช่นกันนะครับ ชิ้นส่วนที่ ตรงไหล่นะครับ เกาะตรงไหล่ก็สามารถ ถอดได้นะครับ ครับ ถอดมาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ สามารถขยับได้นะครับ ชิ้นส่วน ต่อไปเรามาดูที่อกนะครับ ตัวอกก็ เงยหน้าได้นะครับ เงยหน้าได้ เท่านี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมครับว่าบริเวณหน้าอกเนี่ยเขาก็ทำมาเผื่อให้เงยหน้าแล้วมันยังดูเนียนนะครับ ถ้าเป็นบาง ตัวก็จะเป็นแบบเรียบๆเลยนะครับ คราวนี้ลองดูก้มดีกว่านะครับ ก้มก็ก้มได้เท่านี้นะครับ นะครับ ด้านหลังเราก็ทำเผื่อไม้สำหรับก้มนะครับ ต่อไปเรามาดูส่วนเอวนะครับ ส่วนเอวสามารถหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คราวนี้เรามาดูที่ขากันนะครับ ขาก็ กางได้เท่านี้ครับ แล้วที่น่องก็หมุนได้นะครับ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ อันนี้เราดูที่เข่านะครับ เข่าก็ งอได้ ประมาณนี้ครับ งอได้ประมาณนี้ ในส่วนของ ข้อเท้านะครับ ข้อเท้าก็ ยกได้ แค่นี้ครับ สำหรับรองเท้าเนี่ย พิเศษมากเลยนะครับ สามารถ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ คราวนี้เราลองมาใส่ผ้าคลุมดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนของผ้าคลุมนะครับ ก็จะมีจุดที่เอาไว้ใส่อยู่นะครับ ก็คือใส่ตรงรูข้างบนตรงที่ไหล่นะครับ ครับ ใส่แล้วก็จะประมาณนี้นะครับ นี้เดี๋ยวเราลองเอาเอากะโหลกมาใส่ที่มือดูนะครับ อ่า อารมณ์ก็จะเท่ๆคล้ายๆกับ ตัว ธานอสนะครับ เพราะว่าก็เป็นบอสใหญ่ของในหนังเหมือนกันนะครับ สำหรับ วันนี้การรีวิวก็มีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับ Apocalypse นะครับ ความสวยก็ สวยอยู่นะครับ แล้วก็ ส่วน น้ำหนักก็คือว่าถือว่ามีน้ำหนักพอสมควรนะครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ